สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กะซ่าง Channel นะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับที่จะมาปา จรวดให้เราดูนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่ ลมนะครับ มาดูว่า ถ้าเราปาจรวดนะครับ ที่มีสภาพอากาศที่มันลมๆอย่างเงี้ยนะครับหลายๆคนบอกว่าผมปาไปแล้วนะครับโดนลมแล้วมันลอยไปเลยนะครับ มันจริงหรือไม่นะครับหรือว่าเราปาไปแล้ว โดนลมแล้วมันจะ กระทบแล้วมันหล่นลงเร็วนะครับเรามาทดสอบว่า มันจะหล่นเร็วหรือว่า มันจะล่อนติดลมขึ้นไปสูงๆนะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์พร้อมกันเลยนะครับว่า บรรยากาศลมๆแบบนี้นะครับ เรามาล่อนจรวด มันจะล่อนหรือมันจะร่วงนะครับมาดูพร้อมกันเลยนะครับว่า ทฤษฎีนี้มันจะได้ผลหรือเปล่านะครับดูพร้อมกันเลยครับ โอ้โหกำลังลมมาพอดีนะครับ เอาฝั่งไหนดีฝั่งนี้อ่ะ ลมจะมาฝั่งนี้ นะครับ เอาพร้อมนะครับดูพร้อมกันเลย นะครับ โอ้โห โอ้ลมไปไม่ถูกเลยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวดูอีกสักรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ มันต้องทดสอบ หลายๆครั้งนะครับเพื่อ ให้เห็นผลนะครับลองขยับมาครับขยับมา อีกสักรอบดูที่ว่า ผลจะเป็นอย่างไร นะครับ เอานะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โดนลมไหม โอ้โห โอ้เชะ
เป็นไงของเรา
สองรอบผ่านไป มาดูอีกสักรอบครับว่า จรวดนะครับ โต้ลมมันจะร่อนหรือจะร่วง รอบที่3เป็นรอบตัดสินนะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับ ตรงนี้มันใกล้ต้นไม้เกิน มาตรงนี้แหละ เดี๋ยวเช็ค สภาพก่อนนะครับดูพร้อมกันนะครับ โอ้โหโดนลมนะครับ ครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณที่เห็นนะครับ บางทีก็ โดนแล้วร่อนขึ้นนะครับ บางทีก็โดนแล้วตีลงนะครับ แล้วสถานการณ์ นะครับ แล้วแต่น้องๆจะวิเคราะห์ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับปาให้ดูแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกดไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ด้วยนะครับโอ้ เหนื่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ